สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม NONZA Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Anime Vanguards นะครับ ก็ผมก็เพิ่งเล่นตะกี้เลยนะครับ ก็ไปหาโค้ดมาใส่แล้วก็สุ่มก็ได้มาตัวประมาณนี้ครับ มา ตอนนี้ผมก็มี500เพชรพอดี เราจะไปสุ่มสักรอบก่อนเล่นนะครับ นะครับ หลักฐานว่าผมเล่นเป็นแค่ไปลองเล่นเฉยเวล1อยู่เลยจะเวล2นะครับ โอเค มาลองสุ่มกันเลยครับทุกคน เผื่อได้ซองกินอูอะ สุ่มไปเลย10ครั้ง สีม่วงเจโนสลูฟี่ซาสกิ อะไรเนี่ยลูเคีย แล้วก็ซันจิ อิจิโกะครับทุกคน โอ้โห ปิโกโล ลูฟี่ อะไรเบิดขึ้นเลยอะ แล้วก็โอ้โห เกลือเน้น โอเคเราก็จะจัดเซตไปนะครับ ตัวแรกก็คือตัวฟาร์มเงินแน่นอนเลย อิทาจิเหรอ เอาอิทาจิดีก่อนไปเอากอนไปดีกว่า กอนน่าจะโหดนะครับทุกคน โอเค เซตผมก็จะประมาณนี้นะ โอเค ตอนนี้เราก็จะมาลองเล่นกันเลย ผมเพิ่งเคลียร์ไปบทเดียวเลย มาระดับเราแล้วฝันร้ายไปแล้วทุกคน นี่เลยมา โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ปรับความขึ้นอัตโนมัติ ตัวที่เราจะวางก็คือสปีดวากอนกันเลย วางเรียบร้อยแล้วหาเงินได้ เวฟละ250นะครับทุกคน ตอนนี้มันเดินแล้ว เรียบร้อย ตัวนี้อีก พอละไม่ได้วางตัวอะไรเลย เสร็จแล้วครับทุกคน วางสปีดวากอนสักตัว เว็บต่อไปมา โอ้โหตังก็ยังไม่พอ พอแล้วพอแล้ว วางกรก่อนเลย โอเค วางนี้ก่อนวางสปีดวากอนกันทุกคน โอเค มา เดี๋ยวลบก่อน เราจะวางตรงนี้กัน หมุนหมุนหมุน แล้วก็วางไปเลย โอเค ไปดูตัวอัพตันกันดีกว่าปะ โอเคทุกคนตอนนี้มันจะเข้าบ้านแล้ว ผมเลยต้องมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน เกือบแล้วแหละ เกือบละ เกือบไม่เห็นแล้วไง วางมา มีเท่าไหร่วางหมด ตอนนี้ตัวนี้ก็วางไปแค่ หนึ่งตัว ตรงนี้ ตัวเดียว เพราะว่าเราต้อง จัดการตัวฝั่งนู้นก่อนเราค่อยมาวางด้านหน้า ตัวด้านหน้าก็มีแค่สองตัวตอนนี้โอเค จัดการมัน มันหลุดไปเยอะพอตัวเลย โอเค เราก็อัพตัวนี้กันต่อ วางก่อนเพิ่มนะคุณ มันเริ่มหลุดไปอีกแล้ว ไม่นะทุกคนมันจะบึ้มไม่ได้บ้านเรา แล้วก็มาวางตรงนี้เพิ่ม นี่เลยวางตรงนี้แหละ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยว สวยละสวยแล้วทุกคน นี่สวยของจริง สวยของจริง ฟันมันสิ เอาเฮ้ย มันไม่ฟันน่ะทุกคน โอ้โหตายละ โอ้โหตายละ วางตรงนี้ก่อน น่าจะไหวอยู่ แล้วด้านหน้าหลุดเพียบเลย เป็นไงล่ะฝันร้ายทุกคนฝันร้ายจริงๆผมเนี่ยฝันร้ายเลย โอ้ย มาดูตรงนี้กันบ้าง ต้องเคลียร์ไปทีละจุดเลย แล้วเคลียร์ด้านหลังก่อนเลยตอนนี้ โหตีแล้วสตันนะทุกคน ด้านหน้ามีหนึ่งตัวยังไม่ต้องห่วง มาห่วงด้านหน้าดีกว่าหลุดเป็น10เลย โหยหลุดเยอะจัดเลยเหรอ Damage มันเยอะจังวะทุกคนก่อน ตอนนี้ก่อน damage 400แล้ว แต่มันก็ยังหลุดอยู่ดี บอสมันจะมาแล้วตายละตายแล้วทุกคน มอนยังเคลียร์ไม่ได้เลย จะจัดการบอสมันยังเร็วไปทุกคน โหมอนเลือดพันกว่าบ้าเปล่า ผมไม่น่าเรียกมันเลย ผมว่าด้านหลังมันจะเคลียร์ไหวนะ อันนี้บอสออกมาแล้วครับทุกคน อ๋อไหวอยู่ ด้านหน้าก่อน ดูด้านหน้าก่อนตอนนี้ ตอนนี้เราต้องโอเคด้านหน้าไหวแน่นอน วางอัพก่อน โดนตัวนี้ไป2ตัวก็แตกแล้วแหละ แตกสิ เอ้าเฮ้ยทุกคนมันมีร่างสอง สวยละ กำมาไง สวยของจริง น่าจะไหวนะครับทุกคน โอ้โห ผมก็จะเงียบนิดนึงนะ โอ้โห โอ้โห ทุกคน มันยังไม่ตาย เอาตัวนี้กันนะ อ๋อ ขายก่อน มาวางก่อน ก่อนผมว่า damage แรงมากเลยนะ เจ็บ เจ็บหนัก เจ็บหนักทุกคน มันเจ็บหนัก หลบไปนั่นก่อน ได้ตังค์มา 1,000 ไอ้ผมฟ้าเนี่ยมันกินเงินโคตรเยอะเลยคน damage ก็ไม่ได้แรงก่อนนะ โอเคครับทุกคน ชนะแล้ว โอ้โห ได้ของโคตรเยอะ ตอนนี้เรากลับล็อบบี้เรียบร้อยนะครับ มีอะไรเราก็รับหมดตอนนี้ โอ้ มีแค่นี้เหรอ แล้วก็ โอ้โห เดี๋ยว 100 เพชร อีก 100 เพชร 25 เพชร โอเค ตอนนี้เราสุ่มได้อีก 10 รอบแล้วครับทุกคน ไป สุ่มปิดคลิปกันดีกว่า ตอนนี้ก็เวล 2 แล้ว มาสุ่มกันดีกว่า ไปเลย 10 ครั้ง ลูคี นารูโตะ เบจิต้า เจนอส ลูฟี่ ซันจิ ลูฟี่ เบจิต้า ลูฟี่ โอ้โห เกลือเน้นๆ ไม่มีรีผสมทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าอยากให้ผมเล่นแบบ Anime Vanguards ต่อก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ